Super god gene ตอนที่ 3188 การทดสอบสายเลือด แคะจมูกสิ คลานเหมือนหมา ฉี่เหมือนหมา เปาเอ๋อกำลังเล่นกับตุ๊กตากระดาษ ส่วนล็อกกี้ดีรู้สึกอับอายแทบไม่อยากมีชีวิตอยู่ ทำไมเธอไม่ฆ่าฉันไปเลยล่ะ ล็อกกี้ดีตะโกนใส่เปาเอ๋ออย่างบ้าคลั่ง คุณอาทำไมท่านต้องฆ่าคุณ คุณเป็นคนดีออก ถ้าคุณตายไปก็จะไม่มีใครเล่นกับหนูอีก เปาเอ๋อเอียงคอพลางจ้องล็อกกี้ดี ล็อกกี้ดียังคงยืนอยู่ในท่าหมาฉี่ เขาตะโกนตอบอย่างเดือดดาล เธอเป็นใครกันแน่ ไม่มีทางที่เธอจะเป็นลูกของหานเซิน เขารู้สึกเหมือนถูกต้มอย่างแยบยล เด็กสาวตรงหน้าแข็งแกร่งเกินไป จะเป็นลูกของมนุษย์ได้ยังไง คุณลุงคำถามของคุณลุงแปลกจัง เปาเอ๋อมองล็อกกี้ดีอย่างสงสัย ฉันก็เป็นลูกของพ่อฉันสิ เป็นไปไม่ได้ เธอไม่มีทางเป็นลูกของหานเซิน มนุษย์ไม่มีทางมีลูกสาวแบบเธอได้หรอก ล็อกกี้ดีรู้ว่าเปาเอ๋อไม่ได้โกหก แม้จะไม่อยากเชื่อ แต่ดูเหมือนเธอจะพูดจริง หัวใจของเขาเต้นแรงพลางคิดว่าหานเซินคงหลอกเธอ เขาไม่ใช่พ่อจริง เป็นพ่อปลอม พูดเพ้อเจ้อ เปาเอ๋อยิ้มและตอบ ฉันคือลูกสาวของพ่อ ล็อกกี้ดีรีบพูด ง่ายมากที่จะพิสูจน์ว่าเธอเป็นลูกของหานเซินจริงหรือเปล่า แค่ทำการทดสอบก็รู้ความจริง ทดสอบยังไงเหรอ เปาเอ๋อถามอย่างอยากรู้ พลังของวิหารนี้มีสมบัติอยู่ชิ้นหนึ่ง ล็อกกี้ดีเอ่ย เป็นสมบัติของพรรคเทพโกลาหล แค่หยดเลือดลงไป มันจะวิเคราะห์ยีนของเธอ และสามารถตรวจหาต้นกำเนิดของเธอได้ มันย้อนกลับไปถึงบรรพบุรุษได้เลย จริงหรือ ฟังดูน่าสนใจนะ เปาเอ๋อตอบพลางเดินไปด้านหลังของวิหารโดยยังถือกระดาษคนไว้ ล็อกกี้ดีถูกควบคุมให้เดินตามไป ถึงจะไม่อยากขัดขืนก็ไม่ได้ ทั้งคู่เดินไปยังหลังห้องโถงหลัก และพบสิ่งที่ดูคล้ายบ่อน้ำ ตรงกลางมีหม้อทองสำริดสูง3 ฟุต ตั้งอยู่เก่าแก่และเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ลึกลับ เปาเอ๋อมองหม้อทองสำริดแล้วถาม นี่คือสมบัติที่คุณพูดถึงเหรอ ดูเรียบง่ายจัง ล็อกกี้ดีรีบตอบ อย่ามองข้ามเด็ดขาด ถึงมันจะดูธรรมดา แต่หม้อทองสำริดนี้ถูกสร้างจากยีนของเทพ มันมีพลังมหาศาล และมีอยู่เพียงชิ้นเดียวในจักรวาล เธอไม่มีทางเจออีกเลยตลอดชีวิต มันพิเศษขนาดนั้นเลยหรือ และถ้าหากหยดเลือดลงไป ฉันจะเห็นครอบครัวของตัวเองใช่ไหม เปาเอ๋อถาม ใช่ ล็อกกี้ดีตอบ ถึงมันจะไม่เหมือนหินสามชาติที่เห็นได้ถึงสามภพสามชาติ แต่หม้อนี้ตรวจสอบสายเลือดของเธอได้ หากเธออยากเข้าร่วมพรรคเทพโกลาหล ต้องผ่านการทดสอบนี้ และมันไม่เคยผิดพลาดเลย งั้นลองดูหน่อยสิ เปาเอ๋อพูดพลางขยับกระดาษ คนบังคับให้ล็อกกี้ดีเดินไปที่หม้อทองสำริด ล็อกกี้ดีตกใจ กลัวร้องลั่น ไม่ไม่ไม่ แต่เพราะถูกควบคุมเขาจึงเดินไปที่หม้อทองสำริดวางนิ้วลงไป เปาเอ๋อหยิบดาบไม้ที่เจี้ยนปู้กู้มอบให้มากรีดนิ้วของล็อกกี้ดีได้สำเร็จ ดาบไม้ธรรมดานี้มีเพียงพลังแห่งจิตดาบทำให้บาดร่างกายของล็อกกี้ดีได้ ล็อกกี้ดีตกตะลึงไอเจียนปูกู้จิตดาบของมันไปถึงขั้นนี้แล้วงั้นหรือ หยดเลือดไหลจากนิ้วของเขาลงบนหม้อทองสำริดทันใดนั้นสัญลักษณ์บนหม้อก็สว่างขึ้น ดวงตาของเบาเอ๋อเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ แสงบนหม้อทองสว่างไสวเปลี่ยนรูปร่างไม่หยุดราวกับเครื่องฉายโฮโลแกรมปรากฏร่างกายของล็อกกี้ดีออกมาเป็น ภาพร่างไร้เสื้อผ้าเหมือนเขาเป๊ะ ร่างนั้นเริ่มเปลี่ยนเล็กลงเรื่อยๆจนกลายเป็นแมวดำเงาหนึ่งตัว แม้ไม่ใช่ของแข็งแต่มีชีวิตและเคลื่อนไหวได้อย่างประหลาด เงานั้นจากนั้นเงาแมวก็เล็กลงอีกกลายเป็นแมวอ้วนตัวเล็กน่ารักก่อนจะหดกลายเป็นไข่ยีน คุณลุงคุณคือแมว เป่าเอ๋อมองล็อกกี้ดีอย่างประหลาดใจข้าไม่ใช่แมวนั่นเป็นเพียงเงาภูต เธอไม่เข้าใจหรอกว่าเงาภูตคืออะไร ล็อกกี้ดีรีบแก้ตัวด้วยสีหน้าอับอาย แต่หน้าตามันเหมือนแมวนี่นะเป่าเอ๋อตอบอย่างจริงจังล็อกกี้ดีหน้าเสียจัดจนพูดไม่ออก เขาอายจนหน้าแดงและไม่อยากคุยต่อเมื่อล็อกกี้ดีกลายเป็นไข่ยีน ภาพเงาก็หยุดลงหม้อทองสำริดกลับคืนสู่สภาพปกติเป่าเอ๋อเอียงคอถามแล้วทำไมฉันไม่เห็นพ่อแม่ของคุณล่ะ ข้าเป็นยีนเลสหายากที่เกิดจากโลหิตพระเจ้าแน่นอนว่าข้าไม่มีพ่อแม่ หากเธอมีพ่อแม่หม้อนี้จะแสดงออกมาล็อกกี้ดีตอบโอเคเป่าเอ๋อคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเดินไปที่หม้อทองสำริด ใช้ฟันกัดนิ้วตัวเองเลือดหยดลงไป เธอรู้ตัวเองว่าเกิดมาจากน้ำเต้าแต่ก็อยากรู้ว่ามีสายเลือดอื่นเชื่อมโยงหรือไม่ ไม่ได้สนใจพิสูจน์ว่าเป็นลูกของหานเซินหรือเปล่าเลือดของเป่าเอ๋อหยดลงบนหม้อทองสำริด หม้อเริ่มส่องแสงรุนแรงสัญลักษณ์เปล่งแสงเจิดจ้าราวกับดวงอาทิตย์ก่อนจะเริ่มหลอมละลายล็อกกี้ดีตาแทบถลนเขาเคยเห็นการทดสอบมามาก เคยเห็นยีนเลสหายากวิวัฒนาการเป็นยีนเลสเทพสปิริตหรือแม้แต่ เทพสปิริตแอนนิฮิเลชันที่เสื่อมสลายแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ไม่เคยปรากฏมาก่อน หม้อทองสำริดละลายกลายเป็นน้ำเหล็กไหลราวกับ ร่วงกราวลงมา ขณะที่หม้อพังทลายมันกลับทิ้งเงาแสงขึ้นบนท้องฟ้าก่อนจะเลือนหายไปพร้อมกับเศษทองสำริดที่เดือดพล่าน ล็อกกี้ดียืนนิ่งตาเบิกกว้างปากสั่น เขาไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังเห็นอะไรเมื่อได้สติกลับมาเขาหันมองเป่าเอ๋อเสียงสั่นเครือออกมาจากลำคอ ท่าน ล็อกกี้ดีเป็นคนบาป โปรดให้อภัยด้วย ถ้าเขาขยับได้คงก้มกราบเป่าเอ๋อไปแล้ว